ปัจจุบันประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งส่วนใหญ่มีปัญหาสุขภาพเป็นโรคเรื้อรัง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ครับโดยกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดบุรีรัมย์ได้ให้ความสำคัญเรื่องการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้สูงอายุผู้พิการ และผู้ป่วยที่อยู่ระยะกึ่งเฉียบพลัน และก็ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงความยินดีอย่างยิ่งครับที่ให้การสนับสนุนงบประมาณ และทรัพยากรต่างๆ ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลลำนางรอง เพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูสมรรถภาพ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพได้อย่างเหมาะสม
เพื่อการพัฒนารูปแบบการดูแลช่วยเหลือให้เป็นศูนย์กลางในการให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพในระดับชุมชนที่บ้านนะครับ และสุดท้ายครับเพื่อให้ความร่วมมือสนับสนุนการจัดบริการฟื้นฟูสมรรถภาพภาคีเครือข่าย ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
เราเริ่มเจ็บป่วยกันเพราะว่าเราเป็นสังคมผู้สูงอายุ ตอนนี้ประชากรสูงอายุในบุรีรัมย์นะคะอันดับ7ของประเทศรู้หรือไม่ และที่สำคัญทุกท่านรู้ไหมว่า ทุกวันนี้เราอยู่ดีกินดีเยอะขึ้นกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนต้องเข้าป่าไปหาของไปหาล่าสัตว์ เราก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยเพราะสมัยนี้เราเริ่มอยู่ดีกินดี
ตบมือให้อบจหน่อยค่ะในท่านเสริมศักดิ์ทองศรีนะคะ ยังไงแล้วถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องหรือต้องการอะไรให้บอกนะคะ ศูนย์ฟื้นฟูเราเนี่ยจะดูแลพี่น้องเราตลอดไปนะคะ